ก็มีก็เรื่อง พยาธิ
ครับ
จ้ะเราก็จะที่ยาที่ติดไว้เลยก็อยู่กับยาแก้ไข้
ครับ
ยาท้องเสีย
ครับ
และก็บำรุง
ครับผม
แล้วก็ยาพยาธิพยาธินี่ก็ ควรถ่ายพยาธิเขาให้สม่ำเสมอ
ครับ
คือยาพยาธิกับยาบำรุง
ครับ
เราก็คอยสังเกตแพะเรา บนคอกอ่ะ
ครับ
เวลาเราขึ้นไปทำความสะอาดเราก็จะดูว่ามีพยาธิมีอะไรไหมที่เขาถ่ายออกมาเงี้ย
อืม
ถ้ามีเราก็ต้องรีบ ฉีดยาถ่ายพยาธิ
ครับ
แพะไม่กลัวแดดแต่ว่ากลัวฝน
กลัวฝนนะป้า
ฝนไม่ได้เลย
อืม
โดนฝนวิ่งกันขึ้นคอกหมดแหละ
<chuckles> เป็น
มี50แม่นี่ดีก็ทำนา20ไร่
นี่ครับ
ใช่
จริงนะป้า
จริง
เพราะว่าทำนานี่ทั้งยาทั้งปุ๋ย
ทั้งยาต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ได้จริงพอนั่นหักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็เหลือไม่เท่าไหร่
ครับ
แล้วแพ้ปีหนึ่งเนี่ยถ้ามี50แม่เนี่ย100,000ไว้ข้างหลัง
สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรและ ผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกรมาที่ บ้านคำหยาดตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับ มาที่สุวรรณเดชฟาร์มครับ ฟาร์มของป้าวันเพ็ญครับ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ เพื่อขายสายพันธุ์ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมกฐินเตรียมอาหารให้แพะครับ เนี่ยครับ เจ้าของสวัสดีครับลุง นี่ครับ อีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวผมไป พาไปหา ป้าวันเพ็ญเจ้าของฟาร์มครับ ฟาร์มตรงนี้เพิ่งย้ายออกมาจากข้างในครับขยับขยายขึ้นมาใหม่ เนี่ยครับ ป้าวันเพ็ญกำลังจะ ไปปล่อยแพะลงมากินกฐิน เป็นเกษตรกรผู้ที่ เลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลักเลยครับ
อ้อนจะกินอาหาร
ครับผม เดี๋ยวพาเกษตรกรมาสอบถามป้าวันเพ็ญนะครับ ที่มาของการมาทำอาชีพการเลี้ยงแพะสวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ป้าวันเพ็ญทำอาชีพเลี้ยงแพะมานานหรือยังป้า
เข้า8 ปีแล้วจ้ะ
เข้า8 ปีแล้วใช่ไหมครับที่นี่คือ เลี้ยงแพะเพื่อขายสายพันธุ์
ใช่จ้ะ
โอ้ แต่ก่อน ป้า
แต่ก่อนเลี้ยงไร่ทุ่ง
เลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งครับผม
จ้ะ ก็ มีปัญหาแบบ เลี้ยงไร่ทุ่งเขาทำนาเราก็ไม่มีที่เลี้ยง
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวกับ สารเคมี
สารเคมี
ถ้าเกิดว่าเราไล่เลี้ยงนะมันก็เสี่ยงเยอะ
ครับ
คือเขาทำนาละอองหญ้าฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำให้แพะ เสียหายไง
ครับ
ตายเยอะตอนนั้น
อืม
แบบละอองเขากระเด็นมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
พอ ปล่อยเลี้ยงกลับมาถึงท้องเสียนอนเสียตาย
อืม
ตายเยอะอยู่ตอนนั้นอะ
นี่คือปัญหา
ปัญหา
ถ้าเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง
จ้ะมันก็มีปัญหาเรื่อง
ครับ
ยาที่ว่าทำนาเขาทำนายาฆ่าแมลง
ครับ
ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเขาฉีดไว้เราไม่รู้
อืม
จ้ะ ก็เลยมาหัน มาเลี้ยงสายพันธุ์
ครับ
ก็ ไม่ได้ปล่อย
ครับ
ก็คือตัดกระถินให้กิน
อืม
แล้วก็มีหญ้าปลูกหญ้าไว้
ปลูกหญ้าเป็นแพงโกล่าเหรอครับ
จ้ะ แพงโกล่าแล้วก็มีหญ้าหวานหญ้าหวานเนี่ยเรา
ครับ อ๋อ
เอาไงเอาไว้บด
ครับ
หมักไว้ให้เขากินเวลาฝนฟ้าตกเราก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
จ้ะ
นี่คือเป็นการรองรับ แหล่งอาหารในหน้าแล้งแล้วก็หน้าฝนที่หาอาหารไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะจ้ะ
ป้าครับสอบถาม แนวทางสอบถามการทำอาชีพเลี้ยงแพะนี่ครับ
เป็นอาชีพที่มั่นคงเลยก็ว่าได้นะณปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าแพะเนี่ยลงทุนครั้งเดียว
ครับ ครับ ครับ
ครั้งเดียวมีแต่งอกเงยนะคะเพราะว่าแพะส่วนใหญ่จะออกแฝดจะคลอดแฝด
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราลงทุนเที่ยวเดียวตัวผู้เราก็ขายไป
ครับ
และตัวเมียเราก็ขยายเป็นแม่พันธุ์อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
มัน คือเราก็ต้องดูแลเขาหน่อยไม่ใช่ว่าใครก็เลี้ยงได้แต่เราก็ต้องสนใจดูแลเขาแต่ก็ให้คุณแล้วก็ไว
อืม ครับ
ปีเดียวปีแรกเราไม่ต้องมาคำนึงถึงคือเราก็นั่นไปแต่พอปีสองเราก็ได้ละคืนละ
อ๋อนี่เป็นอาชีพที่
คืนละ
อยากจะแนะนำเกษตรกร
ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าแล้ง
ครับ
นาก็ทำกันไม่ได้ข้าวก็ถูกเงี้ย
อืม
เลี้ยงสัตว์ตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้
ครับ
จ้ะ
สะท้อน ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ช่วงนี้เป็นโรคระบาด มีผลกระทบกับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะไหมครับ
ไม่มีนะคะ
อืม
โรคระบาดตอนนี้แพะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
จ้ะ เพราะว่าเราก็ทำความสะอาดเขา
ครับ เรื่องการตลาดเรื่องพ่อค้าเรื่องอะไรก็ไม่มีปัญหา
ให้ดี ไม่มีปัญหาจ้ะ
นี่ครับ
จ้ะ
นี่ครับจากเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะ จากเกษตรกรผู้ที่ทำเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เนี่ยครับว่า อาชีพการเลี้ยงแพะนี่คือ โรคระบาดก็ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีกระทบ
การเลี้ยงแพะนี่ เกษตรกรมือใหม่นี่ควรคำนึงแล้วก็ควรจะมีวิธีรับมือยังไงบ้างครับ
ก็
เริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นเราก็ดูว่าเรา สร้างโรงเรือนก็ใหม่ๆเราก็ไม่ต้องอะไรมากแค่เอาเตียงมาทำโรงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอาเตียงมาตั้งถ้าเราไม่มีทุนนะ
ครับ
ก็เอาเตียงมาตั้งก็ให้เขานอนบนเตียงบนร้านอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนนะ
อืม
ส่วนใหญ่แพะจะไม่นอนพื้น
ครับ
แต่ว่านอนพื้นมันก็เสี่ยงกับพวกสัตว์ร้ายพวกตะขาบพวกอะไรเงี้ยแต่นอนพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ลงทุนครั้งแรกอย่างน้อยๆก็สัก5แม่
ครับ
ทุนน้อย5แม่พ่อตัวเนี่ย
ครับ
อยู่ได้สบายถ้า10แม่เนี่ยเที่ยวเดียวเลยไม่ต้องซื้ออีกเลย
อืม
มีแต่ว่าลูกตัวไหนสวยเราจะเอาไว้ทำขยายพันธุ์เราก็เก็บไว้และอีกส่วนไหนเราไม่ชอบเราก็ขายไป
ครับ
จ้ะและตัวผู้ก็ขายชั่งโล
ครับ
ถ้าเป็นลูกผสมนะคะแต่ถ้าเป็นเลือดสูงเราเอาพ่อเลือดร้อยเข้ามาตำฟาร์มสวยๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ขายสายพันธุ์
อืม
ลูกออกมาสวยเราก็ขายเป็นสายพันธุ์จ้ะ
ครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนี่คือมีหลายช่องทางหลายแนวทาง
หลายช่องทางจ้ะ
คือไม่ว่าจะเป็นแพะชั่งกิโลหรือว่าขายสายพันธุ์
ขายสายพันธุ์ได้หมด
ครับผมนี่ครับ
ได้หมดจ้ะ
คือทางป้าวันเพ็ญก็ยึดอาชีพเป็นอาชีพหลักเลย
จ้ะ
มา8ปีแล้ว
8 ปีแล้ว
ก็อยากจะบอกต่อพี่น้องเกษตรกรมือใหม่หรือว่าคนที่สนใจใช่ไหมครับ
คือใช่จ้ะเพราะว่า เราทุนน้อยอ่ะ
ครับ
เราทุนน้อยเราไม่มีอาชีพไม่มีอะไรเนี่ยถ้าหันมาเลี้ยงแพะเนี่ยเราก็เริ่มต้นค่อยๆมา3แม่4แม่อะไรเงี้ย
ครับ
ค่อยสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับผม
เดี๋ยวมันก็เยอะเองแต่ก็อยู่ได้ว่าที่น้อยก็เลี้ยงได้ไม่ใช่ว่าคนไม่มีที่แล้วเลี้ยงไม่ได้เราก็ตัดกระถินหาหญ้าให้เขาเขากินทุกอย่าง
ครับ ครับ อืม
กินทุกอย่างจ้ะ
แล้วหลายๆฟาร์มเขาประสบปัญหาเรื่องกลิ่นในคอกแพะเนี่ยครับมาที่นี่คือ กลิ่นคือไม่ค่อยมีเลย
จ้ะ
ที่นี่มีวิธีรับมือมีแนวทางการจัดการยังไงครับ
ก็คือ การปลูกลงสร้างโรงเรือนเนี่ยให้ใต้ถุนสูง
ครับ เนี่ยครับ
ใต้ถุนสูงแล้วมีแดดส่อง
ครับ
แล้วก็มันก็จะแห้ง
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดง่าย
ครับ
แล้วก็ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเงี้ย อากาศถ่ายเทได้อะมันแพะก็สุขภาพดี
ครับ
จ้ะถ้าเกิดมันเตี้ยมันอะไรมันอับอย่างเงี้ยมันก็กลิ่นมูลแพะอะไรเงี้ยฉี่แพะมันก็จะฉุนมันก็ทำให้เป็นสุขภาพแพะก็ไม่ดี อย่างเงี้ยเราก็หมั่นทำความสะอาดแต่ตอนนี้มันช่วงหน้าฝน
อืม ครับ
แล้วก็ขี้แพะนี่เขาก็มาซื้อกันตลอด จ้ะ
นี่ครับ
มาซื้อตลอดค่ะที่ว่าไม่มีเนี่ยคือกอกขาย และตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็หน้าฝนก็จะไม่ค่อยสะอาดหน่อยเพราะว่าบางครั้งเราก็เอาอาหารไปให้เขากินข้างบน
ครับ
มันก็เลยว่าไม่ค่อยสะอาด เดี๋ยวเขาก็มาซื้อกันเรื่อยบางทีสั่งออกไม่ทันบางทีช่วง
ขี้แพะเนี่ยใช่ไหมครับ
ขี้แพะจ้ะ
นี่ได้ทั้งขี้แพะก็มีมูลค่า
จ้ะ จ้ะกระสอบละ 20
อ่า นั่นนะครับ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ฟืนที่ตัดกระถินมาก็เผาถ่าน
ครับ
เผาถ่านขาย
อ๋อเดี๋ยวผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรดูฝั่งทาง
จ้ะ
ลูกแพะนี่คืออายุกี่เดือนครับเนี่ยที่วิ่ง ตัวเล็กเนี่ยครับ
อันนี้ ได้เดือนยังเนี่ย
อ๋อ
ตอนเนี้ยจ้ะเพิ่งคลอด
เนื้อ ตัวใหญ่นะครับ
จ้ะ
พ่อพันธุ์นี่เป็น พ่อพันธุ์เลือดสูงหรือเลือดร้อยครับ
เพราะทุกเลือดร้อยซื้อมาจากฟาร์มจิรศักดิ์อะค่ะ
อ๋อได้พ่อพันธุ์เลือดร้อยมาคุมฝูง
จ้ะ จ้ะมาคุมฝูงจ้ะ
เนี่ยครับเนื้อตัวของลูกแพะที่ออกมาก็
อันเนี้ยเนี่ยซื้อมาตอนหย่านม
อย่างนี้ครับ อ๋อ
ตอนนี้35,000ซื้อตอนหย่านม
ครับ
จ้ะ
เนี่ยครับ
แล้วก็ลูกออกมานะถึงแม่จะตัวหัวดำหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกออกมาสวยหมด
อ๋อ
เราเน้นพ่อพันธุ์
ครับ
จ้ะ แม่พันธุ์นี่ไม่เท่าไหร่แต่ขอพ่อพันธุ์ให้มันสวย
ครับ
จ่ายลูกสวย
ครับ
ก็โอเคจ้ะ
อ๋อนี่คือถ้าเราได้พ่อพันธุ์ดีๆมา
ใช่
ไม่ว่าแม่พันธุ์จะเป็นสีไหนก็ช่าง
ใช่จ้ะ
ส่วนใหญ่จะออกพ่อทั้งหมด
ใช่จ้ะ
อ๋อนี่ครับคือหลายๆท่านที่กำลังฝึกเลี้ยงก็กังวลเรื่องสีของแม่พันธุ์
อืม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ครับ
สีแม่พันธุ์เนี่ยขอให้โครงสร้างเขาดีๆ โครงสร้างดีๆค่ะแข้งตัวเนื้อเขาสวยๆหน่อยให้มันหนาๆหน่อยอ่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์หาพ่อพันธุ์สวยๆเลือดร้อยเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
รับรองได้เลยว่าลูกออกมาสวยทุกตัว
ครับผม
จ้ะ
นี่ครับเป็นคำแนะนำจากเกษตรกร ผู้ที่ได้ลงมือทำแล้วก็ พัฒนาจากไร่ทุ่งจนมาเป็นเลี้ยงแพะเพื่อขายสายพันธุ์เนี่ยครับ
จ้ะ
ว่าวิธีการไม่ง่ายไม่ยากครับ
ไม่ยาก
ง่ายๆ
จ้ะ
ครับผมแล้วเรื่อง โรคภัยแพะเรื่องการเจ็บป่วยนี่มีเยอะไหมครับที่ต้องระวังกันครับ
ก็มีก็เรื่อง พยาธิ
ครับ
จ้ะเราก็จะที่ยาที่ติดไว้เลยก็คือยาแก้ไข้
ครับ
ยาท้องเสีย
ครับ
และก็บำรุงแล้วก็ยาพยาธิพยาธิเนี่ยก็
ครับผม
ควรถ่ายพยาธิเขาให้สม่ำเสมอ
ครับ
คือยาพยาธิกับยาบำรุง
ครับ
เราก็คอยสังเกตแพะเรา บนคอกอ่ะ
ครับ
เวลาเราขึ้นไปทำความสะอาดเราก็จะดูว่ามีพยาธิมีอะไรไหมที่เขาถ่ายออกมาเงี้ย
อืม อืม
ถ้ามีเราก็ต้องรีบ ฉีดยาถ่ายพยาธิ
ครับ
จ้ะถ่ายพยาธิบำรุงเขาแพะถ้าไม่มีพยาธิสุขภาพดียังไงก็สวยโตอ้วน
ครับผม
จ้ะ
อ๋อนี่เป็น หลักๆในการจะว่า การสังเกต วิธีการรับมือ
ใช่
เกี่ยวกับโรคภัยเบื้องต้นเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับเรื่องพยาธิ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ถ้าแพะปลอดพวกพยาธิปลอดอะไรก็สุขภาพเขาก็ดี
สุขภาพเขาก็ดี
โรคภัยก็จะไม่มาเยือนไม่มาเบียดเบียนใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะใช่จ้ะ
นี่ครับ ป้าวันเพ็ญครับที่นี่ ถ้าเกษตรกรอยากสนใจอยากมา ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้การเลี้ยงแพะมาได้ที่ไหนครับพิกัด
มาได้ที่ คำหยาดอบตคำหยาดหรือพระตำหนักคำหยาดเนี่ย
ครับ
หมู่ที่1ตำบลคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับผมขอเบอร์โทรเพื่อติดต่อเพื่อเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ
061
061ครับ
463
463ครับ
6428
6428ครับ
โทรได้ตลอดค่ะ
ครับผมนี่ครับเกษตรกรที่ใจดีป้าวันเพ็ญคือพร้อมให้คำปรึกษา
ได้เลยค่ะ
เกษตรกรมือใหม่อยากเรียนรู้อาชีพที่ลงทุนครั้งเดียวใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
นี่ครับเป็น
ลงทุนครั้งเดียว
อาชีพที่ ทางคนอุดรพลัดถิ่นก็อยากจะพาพี่น้องมาชมมาดูกับผู้ที่ทำเป็นอาชีพหลักเลยว่าอาชีพนี้มีแนวทางมีช่องทางที่ยังไปได้อีกไกล
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงวัวก็ขาดทุนก็เลิกก็ทำนาทำนาก็ไม่ได้ไม่ดี
อืม อืม
ก็ไม่ได้ทำก็มาทำอาชีพก็เลี้ยงแพะแล้วก็จักสาน
ครับ
ทำเช้าให้กินกระถินเย็นก็เอาหญ้า ในแปลงตัดให้เขาใส่ให้เขากิน
ครับ
แล้วก็เย็นก็เอาขึ้นคอก
ครับ
ก็ตอนช่วงกลางวันแล้วก็ว่าง
คือ ให้อาหารเขาแค่2เวลาใช่ไหม
สองเวลา
ครับ
จ้ะ
ถ้าเราทำโปรแกรมอย่างงี้เราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น
ใช่จ้ะ
อ๋อนี่ครับเป็นอาชีพที่ ไม่ต้องมาเฝ้าเขาทั้งวัน
ไม่ต้องมาเฝ้าทั้งวัน
อืมครับผม
จ้ะ ก็ช่วงกลางวันก็วิ่งมาดูน้ำเขาหน่อย
ครับ
จ้ะ
ตรงนี้เป็น เราทำไว้เพื่อให้เขาพักผ่อนกลางวันเหรอครับโซนนี้
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
นี่ครับ อ๋อ
เนี่ยกลางวันเขาก็เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเขาก็จะมานอนตำเนี้ย
ครับ
จ้ะ
อ๋อนี่ครับ
นอนพักจ้ะ แพะไม่กลัวแดดแต่ว่ากลัวฝน
กลัวฝนนะป้า
ฝนไม่ได้เลย
อืม
โดนฝนวิ่งกันขึ้นคอกหมดแหละ
นี่ครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรครับสำหรับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่อยากแนะนำอาชีพหนึ่งที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรมาดูว่าเป็นอาชีพที่ สร้างรายได้
สร้างรายได้แล้วมั่นคง
สร้างเงิน แล้วก็ป้าบอกว่ามั่นคงจริงๆถึง
มั่นคง
ยุคนี้เป็นยุคโควิดแต่ไม่กระทบ
ใช่ ไม่กระทบยังขายได้ตลอด
ครับผม ขายได้ตลอดครับ
นี่เลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรกโลละ70 บาทนะ
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้ช่วงโควิดก็120 แต่ว่าช่วงกลางๆนั้นก็เราถึง150
ครับ ครับ
จ้ะ
ช่วงปกติก็ 150
ปกติ 150
เนี่ยครับคือไม่ต่ำกว่า100ป้านี่เลี้ยงจาก
120 นะ
โลละ70 บาท
70 บาท
นี่ครับ
เริ่มแรก70 บาท70 บาทเรายังอยู่ได้เลย
ใช่ครับ
และตอนนี้โลตั้ง100กว่าทำไมเราจะอยู่ไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับเป็นอาชีพที่ป้าบอกว่า ฝ่าฟันมาตั้งแต่70 บาทก็ยังอยู่ได้
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวนี้100 กว่าบาท
จ้ะ
สบายเลยเนาะป้าเนาะ <laughs> เป็น
ใช่จ้ะ มี50แม่นี่ดีก็ทำนา20 ไร่
นี่ครับ
ใช่
จริงครับป้า
จริง
เพราะว่าทำนานี่ทั้งยาทั้งปุ๋ย
ทั้งยาต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ได้จริงพอนั่นหักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็เหลือไม่เท่าไหร่แต่แพ้ปีหนึ่งเนี่ยถ้ามี50แม่เนี่ย
ครับ
แสนหนึ่งไว้ข้างหลัง
โอ้โหนี่ครับ100,000เอาไว้ข้างหลังเลยเนาะป้าปีหนึ่ง
เอาไว้ข้างหลังจ้ะ จ้ะ
นี่ครับ
แสนเอาไว้ข้างหลัง
นี่
ได้แน่นอน
ครับผม
จ้ะ
ครับผมฝากพี่น้องเกษตรกรครับผู้ที่สนใจอยากจะมาติดต่ออยากจะมาสอบถามเพื่อเป็นแนวทางก็มาได้ที่บ้านคำหยาดตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับหรือว่าจะโทรติดต่อตามเบอร์ที่ให้ข้างต้นไว้ป้าบรรเพ็ญบอกโทรได้ตลอด
ได้ตลอด
พร้อมให้คำแนะนำกับเกษตรกรมือใหม่และผู้ที่สนใจอาชีพเลี้ยงแพะ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นขอบคุณป้าบรรเพ็ญมากขอบคุณครับ
จ้าสวัสดี
อย่าลืมครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เข้ามาชมเกษตรกรผู้ที่ เข้ามา ดูช่องคนอุดรพลัดถิ่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นเพื่อ จะได้นำไป พัฒนานำไปทำคลิปต่อๆไปครับผม เนี่ยครับแพะสวยๆของป้าวันเพ็ญเลี้ยงเพื่อขายสายพันธุ์ครับ1 ปี100,000เอาไว้ข้างหลังเลยป้าบอกวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ